สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกับอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงไก่ใส่ฟักสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ฟัก น่องไก่ติดสะโพก ใบโหระพา เครื่องในไก่ ตีนไก่ เลือดไก่ วันนี้เราใช้เป็นพริกแกงเผ็ดแบบใต้ พริกชี้ฟ้าแดงซอย เกลือป่น น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ใบมะกรูด กะทิกล่อง วันนี้เราใช้กะทิกล่อง หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราเราจะเคี่ยวหัวกะทิกันก่อนค่ะ เทกะทิลงไปนิดนึงค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เราจะค่อยๆคนนะคะ เพราะถ้าไม่คนถ้าไฟแรงไปเนี่ยก้นหม้อจะไหม้ พอไหม้แล้วเนี่ยเด็กมีกลิ่นขึ้นมามันจะเวลาทานนั้นจะไม่หอมอร่อยค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้ก้นหม้อไหม้ตอนนี้กะทิเราก็แตกมันแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตบริเวณขอบขอบหม้อเนี่ยค่ะ จะมีมันของกะทิลอยขึ้นมา พอกะทิแตกมันดีแล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพริกแกงเผ็ดแบบใต้ เพื่อนๆจะใช้เป็นพริกแกงแดงหรือพริกแกงเขียวหวานของภาคกลางก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะคนให้พริกแกงละลายค่ะเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไป แล้วก็ผัดต่อให้หอมเลยค่ะเรื่องเขาดิหมั่นคนเรื่อยๆนะคะพริกแกงเราก็เริ่มแตกมันสีสวยแล้วนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปผัดกับพริกแกงค่ะ เราก็ผัดเนื้อไก่กับพริกแกงก่อนเลยค่ะ พริกแกงจะได้เข้าเนื้อ ตามด้วยตีนไก่ค่ะ ตีนไก่นี้เราต้มก่อนค่ะ เขาจะได้เปื่อย ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไป ทีนี้เราก็เร่งไฟขึ้นเลยค่ะ รอให้เนื้อไก่สุก กะทิเริ่มเดือดก็จะใส่ฟักลงไป ทีนี้เราก็รอให้เนื้อไก่และฟักสุกค่ะ ตอนนี้เนื้อไก่เราก็สุกแล้วนะคะ ฟักก็เริ่มสุกแล้ว ฟักเนี่ยถ้าเขาสุกเนี่ยวิธีสังเกตนะคะ เขาก็จะเป็นสีเขียวใสๆ นี้เราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ เกลือป่นค่ะ หนึ่งช้อนชา น้ำปลา สามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อน น้ำตาลทราย เราใส่ ประมาณสองช้อน ถ้าใครไม่ทานหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้เนื้อฟักเขาสุกอีกสักนิดนะคะ ฟักเนี่ยเขาจะเละง่าย เพราะถ้าเราเคี่ยวไปนานๆเนี่ยเดี๋ยวจะเละ เราเอาแค่นี้พอค่ะ ตามด้วยเลือดค่ะ ค่อยๆใส่เลือดไก่ลงไป ต้มให้เลือดไก่สุก เครื่องในไก่ค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างของเราก็สุกดีแล้วค่ะ สุดท้ายเลยเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าสีแดงแต่งหน้านิดนึง ตามด้วยใบโหระพา เพิ่มความหอม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงไก่ใส่ฟักก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ